ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะกอริลลาชื่อเจ้าบัวน้อยอยู่ที่ห้างพาต้าปิ่นเกล้าวันนี้เนี่ยมีข่าวออกมานะคะว่ารัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีโครงการจะพาบัวน้อยกลับบ้านที่เยอรมนีในบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตซึ่งข่าวนี้เนี่ยเปิดเผยโดยเลขานุการของรัฐมนตรีนะคะชื่อคุณธเนศพลธนบุญยวัฒน์และต่อมาคุณวราวุธก็ยืนยันว่ามีโครงการจริง
อืม
แต่เอาที่เลขานุการท่านเปิดเผยก่อนคุณธเนศพลเลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์บอกว่าท่านรัฐมนตรีวราวุธเนี่ยตั้งใจจะพาบัวน้อยกลับไปแผ่นดินเกิดก็คือเยอรมนีเพราะว่าเขามีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงตระกูลกอริลลาอยู่ที่นั่น
อื้อฮือ
และอยากให้เขาได้สัมผัสกับธรรมชาติได้รับอิสรภาพบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตก่อน
พาบัวน้อยกลับบ้านเกิด
กลับบ้านเกิดก่อนบัวน้อยจะตาย คือบัวน้อยตอนนี้33 ปีนะคะแล้วโดยอายุไขของกอริลลาเนี่ยคือ40 ปีก็คือเหลือเวลาประมาณ7 ปีก่อนที่เขาจะสิ้นอายุไขบอกด้วยนะคะว่ามีการไปเจรจากับเจ้าของสวนสัตว์แล้วด้วยแต่ติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเจ้าของบอกได้นะเอากลับไปได้แต่ราคาขายบัวน้อย30
ครับ
ล้านบาท คุณธเนศพลบอกว่าคือย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะทางกระทรวงกับองค์การสวนสัตว์เนี่ยได้รับการร้องเรียนจากประชาชนบ่อยๆว่าสงสารบัวน้อยเขาอยู่ตัวเดียวอยู่ในกรงแบบนี้มา30 ปีแล้วอยากจะให้เขามีชีวิตที่ดีกว่านี้ ก็เลยเนี่ยแหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการท่านเลขานุการบอกด้วยซ้ำว่าอาจจะมีการจัดกิจกรรมอย่างเช่นวิ่งเพื่อบัวน้อยระดมเงินบริจาคจากประชาชนที่รักบัวน้อยและอยากให้บัวน้อยได้กลับบ้านไปเจอเพื่อนฝูงก่อนจะตายไป
อื้อฮือ
แต่ก็เนี่ยติดปัญหาอยู่ตรงเนี้ย30 ล้านบาท
ครับ
ทีนี้เราก็เลยไปสัมภาษณ์คุณวราวุธศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะคุณวราวุธยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง มีโครงการนี้จริงแต่ต้องหารือกันก่อนเพราะ30 ล้านบาทมันเป็นเงินที่เยอะจะเอาเงินของภาครัฐไปซื้อมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายอย่างนั้นและภาครัฐจะมีเงินหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้เจ้าของเจ้าบัวน้อยคิดถึงเรื่องมนุษยธรรม
ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้คิดถึงมนุษยธรรมทำอย่างไรที่จะให้ช่วงสุดท้ายของบัวน้อยเขาเนี่ยได้มีความสุขกับชีวิตได้มีความสุขในสิ่งที่เขาควรจะเป็นเดี๋ยวคงต้องขอไปหารือกันในกระทรวงแล้วก็ดูวิธีว่าจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับ
แต่ก็ยังไม่ได้พับแผนนะครับดูถ้า
ยังครับยังครับยังครับเพราะว่าชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยถ้าเราทิ้งไปก็แปลว่าเขาจะติดคุกตลอดชีวิตต่อไป
เนี่ยค่ะท่านรัฐมนตรีวราวุธก็ยืนยันนะคะว่าโครงการนี้ ยังคงออนอยู่ก็คือยังเดินหน้าอยู่นะคะยังพยายามหารือดูว่าจะทำยังไง30 ล้านบาทเนี่ย ทีมข่าวเราคุณโบ๊ทชยศมุกดาหารก็พยายามติดต่อกับทางตัวแทนของสวนสัตว์ที่ห้างพาต้าปิ่นเกล้านะคะเบื้องต้นผู้จัดการสวนสัตว์บอกว่าโอ๊ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีข่าวแบบนี้แต่ตอนนี้ผู้บริหารกำลังประชุมเลยค่ะเดี๋ยวรอก่อนว่าถ้าผู้บริหารประชุมแล้วมีมติออกมาอย่างไรจะแจ้งให้กับทีมข่าวทราบแล้วจะติดต่อกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้เนี่ยก็คือก็ยังไม่ชัดเจนนะว่าทางสวนสัตว์จะว่ายังไงแต่เบื้องต้นท่านผู้ชมคะทีมข่าวเราเนี่ยก็ได้คุยกับนักอนุรักษ์ท่านหนึ่งนะคะท่านบอกว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่า30 ล้านบาทแพงจังเลยแล้วอยากจะย้ายเข้าไปในทันทีมันมีประเด็นที่มากกว่าเรื่องนั้นอย่างเช่นว่า1นะ30 ล้านบาทเนี่ยอาจจะขัดต่อกฎหมายนะ
ครับ
เพราะว่ากอริลลาเนี่ยนะคะหลังจากมีอนุสัญญาไซเตสแล้วเราก็เข้าร่วมด้วยเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะซื้อขายกันนะมันเป็นสัตว์ที่ห้ามซื้อขายเลยนะคะถือว่ามีสถานะห้ามค้าโดยเด็ดขาด อันนี้ประเด็นที่1ประเด็นที่2คือจริงอยู่บัวน้อยเขาอยู่ในกรงแล้วอยู่มานาน30 ปีแต่ก็ความที่อยู่มานาน30 ปีนี่แหละเขาอาจจะปรับตัวได้แล้วนี่นักอนุรักษ์บอกการที่อยู่ดีเราอยากย้ายเขาไปเลยเนี่ยเขาอาจจะอยู่ไม่ได้ก็ได้นะ เขาอายุ33มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่3 ขวบแล้วก็อยู่จนถึง33 ปีในสภาวะแบบนี้มาโดยตลอด
ปรับตัวได้แล้ว
อยู่ได้แล้วอ่ะไม่ได้แปลว่าไปอยู่แบบนั้นแล้วเขาจะแฮปปี้นะ
แล้วก็ไม่ได้แปลว่ามันคิดถึงญาติคิดถึงบ้านเกิดอะไร
คือละเอียดอ่อน ละเอียดอ่อน ชวนท่านผู้ชมแสดงความเห็นกันเรื่องนี้บัวน้อยเราก็คุ้นเคยกับเขานะคะพวกเราเด็กๆก็ไปดูกันเนาะพี่ไก่
ใช่ครับคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเยอะมากหลากหลายมากมีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย
ค่ะ และไม่เห็น
คุณผู้ชมคิดกันอย่างไร น่าสนใจนะ